สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรามาดูว่าพวกเราจะทำอะไรกิน ไปเบิ่งค่ะ ไปเบิ่ง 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 เฮ็ดอีหยังกันนี่ เฮ็ดอีหยังกันนี่ ไปเบิ่งนี่ ไปดูกัน อุ้ย อันนี้คือกระเพาะปลาเด้อค่ะเพื่อนๆ เชฟ อุปกรณ์ต่างๆ รายการเราสั่งจากไหนนะ แมคโคร ที่ไหนอีกคะ อุ๊ย ทำไมนุกสวยจัง ใช่ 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 เราสั่งจากที่ไหนบ้าง เอาเหรอคะ เราสั่งจากที่ไหนบ้างคะ เหรอคะ อู้ นกอร่อยแน่นอน ใครเป็นฝีมือ ใครเป็นฝีมือ ฮะ เอาชนทิชาเหรอ ไหนชนทิชา ไปดูสิชนทิชา โอ้ย ชนทิชา เส้นหยังเนี่ยจ้า เส้นหยังจ้า เส้นหมี่เหรอคะ อันนี้จะเอาไปใส่อะไรคะ เอาไปใส่หยังเนี่ย เอาไปใส่หยังนี่ ไปใส่เขา ป๊าด คือสิเป็นตาแซ่บแท้บัดนี้ พุ้นน่ะ ขาวอ้วรั่ว เบิ่ง พุ้นน่ะ เบิ่งทีมงาน ทีมงาน ฮะ ป๊าด คือสิเป็นตาแซ่บแท้ อันนี้แผนกอะไรคะนี่
ซิมค่ะ
แผนกซิม
แผนกลวกเส้นค่ะ
อันนี้แผนกอะไร
นะคะ เส้นยาว
แล้วชิมหรือยังคะ
ติอย่างเดียวค่ะ
อร่อยไหม
กินเมิดค่ะ
โอเคไหมคะ มันได้ไหม
อร่อยไหม ป๊าด โพดแล้ว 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 โพดแล้วติ อยากข้าวหลายติ ติ แม่มึงหิวข้าวแฮง หิว มาเบิ่ง มาเบิ่ง ป๊าด ฝีมือจากน้องๆ น้องๆ มีแต่คนสวยๆ นะคะ ทุกคน พวกเราอยู่ที่ห้องสมุดนะคะ ดูค่ะ น้องๆ ยายหน่อยมีแต่คนสวยๆ นะ ทำกับข้าวก็อร่อย อร่อยค่ะ วัตถุดิบสั่งตรงมาจากช้อปปี้ใช่ไหมอุ้ม
ไม่มีปนแคบหมูนะคะ กระเพาะปลาล้วนค่ะ
กระเพาะปลาจากช้อปปี้
ดูค่ะ
400 กว่าบาทค่ะ
ปู เห็นไหม ถ้าผู้ใดได้กินอย่างนี้
1,400
ถ้าใครได้กินกระเพาะปลาห้องสมุดคนนั้นจะเรียนหนังสือเก่ง สอบบรรจุก็ได้ <laughs> มาเด้อค่ะเด้อ มาเด้อ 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 พุ้นน่ะ ป๊าด มานั่งเฝ้าเอาคักแต่น้องข่อยแม่พุ้นน่ะ ป๊าด โพดโพงโม่บักแตง ป๊าด เชิญชวนทุกคนนะคะ วันนี้บุญกฐินมหาลัยแล้วค่ะ ห้องสมุดเรารับผิดชอบทำกระเพาะปลา ของต่างๆ มากมายค่ะเพื่อนๆ เชิญชวนนะคะ งานเราจะเริ่มกี่โมงนะ
5 โมงเย็นค่ะ
5 โมงเย็นค่ะ ที่โดมคณะครุศาสตร์นะคะ เชิญชวนเพื่อนๆ มากินเยอะๆ นะคะ มาเอาบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ มาฮ่วมบุญกฐินนำกันเด้อค่ะ มาต่อยอดนำกันเด้อค่ะเด้อ น้องนุ่งขาดบ่ได้คือโทรศัพท์จ้า โอนวันนี้มาโฮมบุญกฐินกับยายหน่อยหน่อยนะคะ บุญกฐินมหาลัยนะคะทุกคน มาเด้อ มาเด้อ มาโฮมบุญกฐินนำกันเด้อกันนะคะ ทุกคน มากินโรงทานค่ะ แต่ยายหน่อยกินไม่ได้ เพราะว่ายายหน่อยไม่สบาย เป็นโรคกระเพาะ ไม่ได้กินหยังนำหมู่ดอก น้องให้น้องนุ่งเขากินหมดซะ
อะไรดีติ๊กก็ว่าดี
รสชาติหวานกลมกล่อม พ่อบ้านด่าเป็นประจำ เพราะว่าด่าเป็นประจำ อันนี้คืออะไรเล็ก
เครื่องปรุงค่ะ
เครื่องปรุง อุ้ย ป๊าด เครื่องปรุงคือเป็นตาแซ่บ คือคนแท้เฮ็ดแท้ ป๊าด บ่เนี่ย ไอ้เล็กมาผู้งามแท้
นัวนะคะ นัวมากบอกเลย
เฮ้ย
ดูจากคนทำนัวมาก
โอ้ย สุดยอด พี่น้อง ผู้เฮ็ดบ่กินผงชูรส พี่น้องเอ้ย ผู้เฮ็ดบ่กินผงชูรส เออ เราเติมข้างนอกก็ได้
อย่าเด็ดเทผงชูรสให้คนปรุงเด้เนาะ เองค่ะ
เหรอคะ ถ้าจะใส่ปรุงเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามีผงชูรสให้เติมค่ะ
โอ้ เหรอคะ เชิญชวนนะคะทุกคน มาร่วมบุญกฐินมหาลัยเด้อค่ะ มื้อนี้บ้านยายหน่อย อันนี้บ้านเหมือนบ้านหลังที่สอง ทำบุญกฐิน วันนี้เราทำโรงทานกระเพาะปลา เชิญชวนทุกคนนะคะ โรงทานจะเริ่ม 5 โมงแลงค่ะเพื่อนๆ ไปเจอกันนะคะที่โรงทานนะคะ สวัสดีค่ะ